ทุกคนวันนี้จะมาแพ็กการ์ดกัน เริ่ม อันนี้ช่องอ่างเปาของจริง วิไม่เอาดีกว่า เอาฟูอันนี้ อุ้ย อุ้ยเรามี เอ เอ แล้วนี่ เอ เอ เราใส่ก่อน อืมเราใช้เป็น เอ แปดนะคะทุกคนเพราะว่าเราขี้เกียจหา Yes yes ของแถม
โอ้ยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไปสักที
ร้อนเลยจะมาร้องกันสิ
ฮะ
หนีมาร้องอย่าร้อง
แล้วไปร้องให้จบเพลงที
ซ้อมอยู่นี่ของเพลงมาเนี่ย
อ๋อ
ไว้ จะหลบ Yes
ไม่เคยร้องร้องครั้งแรก
คือแบบ TikTok โดนแบนบ่อยมากค่ะ คือคลิปเล่นแล้ว TikTok โดนแบน ฝากไปติดตามช่องเราด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แพ้ผิดผิด เดี๋ยวเราจะจบกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปหาของอย่างอื่นเพิ่ม